ถึงแล้ว
มีแต่คนมาหาที่เองก็เด้อครับผมถึงตลาดแล้ว มื้อนี้มีสินค้ามาหลายอย่างนะครับผม ตะไคร้ก็มี ใบกะเพรา ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งขึ้นฉ่าย
สวนทั้งข้าง
สวนข้างๆปีนี้ผมบ่ได้ปลูกนะปีนี้ตะคองบ่ได้ปลูก
สวนยายทั้งข้าง สวนยายทั้งข้าง
ของยายทางข้างที่ข้าวโพด
โอ้ยเพียงหัวเข่า
แม่น
ความ
ซื้อเพิ่นมา
ยาว
นี่ก็ซื้อเพิ่นมาคือกัน เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวผมสิปลูกทุกอย่างเลยใบกะเพราผักอีตู่ลาวโหระพา
ปลูกน้ำยศเนาะ
ปลูกน้ำหยด ปีนี้บ่ได้ปลูก ตะไคร้นี่ก็ซื้อเพิ่นมาคือกัน ซื้อมาขาย แล้วก็มาเฮ็ดขายมัดละ10 บาท ครับผมมัดละ10 บาท ก็เอากำไร10 บาท20 บาทประมาณนั้นครับก็เอาบ่หลายดอกเอามาแบบให้มีหลากหลายอย่างเนาะให้มันหลากหลาย ขึ้นฉ่าย มื้อนี้แดดร้อนพี่น้อง เริ่มตั้งร้านกัน เป็นตลาดฮู้เดียวเด้อครับคนย่างพู้นครับผม
เพราะว่ามันว่าย่ามน้ำไปโรงเรียน น้ำไปบอนเขาป่าน้ำก็ไปมันว่า อย่างนี้นะเนี่ยน้ำก็ไปแต่ว่าบ่พอบักต้นจักเที่ย แต่ว่าพอวิชาเดียวน่ะหมวยมึงได้ไปบ่ไป แต่ข่อยบ่ได้ไปแต่ว่าลง โอ้ยครูผมเนี่ยเอาซั่น
นี่ถุงใหญ่เนาะ
ใส่สองถุง
ใส่สองถุง ราคาถูกใจพี่น้องผักมัดละ10 บาท แต่ก่อนครับมัดละ10 บาทได้ถุงถุงละ20นะครับ
แก้วละ5จ้า น้ำส้มนะสตรอเบอรี่
10 บาทครับผม
ขอฝากไว้นี่เลย
ครับได้ครับได้ครับ แล้วค่อยเมากันได้ครับ
น้ำไม่จ้า5 บาทจ้า สตรอเบอรี่ไหมคะ5 บาทจ้า
ครับมัดละ10 2มัด30ครับ
สตรอเบอรี่ไหมคะ น้ำไหมจ้า5 บาทจ้าน้ำไหมคะแก้วละ5จ้า น้ำไหมคะ5 บาท
สลัดทุก20 บาทด้วยครับ สลัดครอส มื้อนี้มาขายข้างหนองครับ
มันคล้ายๆผักกาดแก้วป่ะ
พ่อเมีย แม่หมดกินตั้งหลายอย่างจ้ะ
แล้ว
คนกัน ร่วมไหน
เออ
20
น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะ น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะแก้วละ5จ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะแก้วละ5จ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า
จ้า ต้อนเนาะ พอดีพอดี
รอตั้งแต่ที่ก่อนหนูจะไป น้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะแก้วละ5จ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า ส้มน้ำสตรอเบอรี่ไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะแก้วละ5จ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า
มัดละ10 บาทครับ ถ้าในถุงนั้น20 บาทครับ มัดละ10 บาทครับผม ขึ้นช่ายมัดละ10 บาท มัดใหญ่ๆเลยครับ 10 บาทครับ
น้ำไหมจ้า5 บาทจ้าน้ำไหมคะแก้วละ5จ้า
เก็บมาใหม่ๆเลยครับเก็บมาเมื่อนี้เลย
น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะ แก้วละ5จ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะ แก้วละ5จ้า น้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่ไหมคะ5 บาทจ้า
มันยาวแห้งโผล่ยาวแห้ง ยาวมากมีคน มากค่ะ หมอคมจะฟ้องหน่อยเป็น คิดใหญ่ ถุงละ20
ผักมัดละ10 บาทนะครับ
อันนี้มันละ10 บาท
ขึ้นชาย10 บาทครับผมมัดยังไงเลย
เด้มาสิเด้
<laughs> 10 บาทครับ เอาไปปลูกก็ได้ครับ ฝังดินเลย
ว่าจะหล่นแล้วปากการะ
ตัวนี้บ่คมครับผม มา10 บาทครับ
สิว่าเอาเลยค่ะเยี่ยมกันหลาย
ครับเอาไปโหลดครับ10 บาท
มันใหญ่เนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้ครับ
เขาว่าปลูกก็ได้
ได้
ไปปลูกตรงไหน
ปลูกใส่กระถางครับผม
เลยแต่ขี้เกียจ
ซื้อกินง่ายกว่าเนาะ
ถูกต้องกว่าจะได้
ขอบคุณครับ
น้ำไหมคะ5 บาทจ้า
สุกรครับ10 บาทครับผม
น้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า
ขายยังไงอะคะ
มัดละ10 บาทครับ ถ้าในถุงเงินถุงละ20 บาทครับผม
น้ำไหมคะแก้วละ5จ้า
ถือว่าตลาดนี้มาใหม่ถือว่าลูกค้าตอบรับดีเด้อครับผม
ซื้อไว้ก่อนนะปลาไม่เผา ปลาไม่เผาไหมคะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้ ไม่อยากกินผักคอส เท่าไหร่อะ ตังค์ค่าหวยนะ ปลูกมาจากสวนเลย วันนั้นมาละ10สดๆจากสวนเลยจ้า ผักสดผักสด
ก่อนครับถุง20 บาทครับผมเก็บมาใหม่ๆเลยครับ สลัดคอสครับ
ถ้าเป็นมัดมัด10 บาทนะคะ
ถุงละ20ครับ
ถุงละยี่จ้า
ขอบคุณครับ ซื้อได้ครับปีหนึ่งผมมามือเดียวด้วยครับตลาดเมืองเกียนี่ ใส่ต้มยำทำแกงได้เบิดครับผมขึ้นช่าย ใส่ถุงในสุภลักษณ์
น้ำไหมคะ5 บาทจ้า
เป็นผักกาดหอมผมเป็นผักสลัดมาละ10 บาท
น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะ แก้วละ5จ้า
ตะไคร้นี่ก็ใส่ต้มปลาแซ่บๆเลยครับ
น้ำไหมคะ5 บาทจ้า
ไปก่อนครับ10 บาท20 บาทมีด้วยครับ
น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะแก้วละ5จ้า
มัดละ10 บาทครับผม
น้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้าน้ำไหมคะ
10 บาทเลยครับ ถุงละ20 บาทครับผม ทุกกรครับมัดละ10 บาทครับ กะเพรา10 บาทครับ
น้ำไหมจ้า5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า น้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่ไหมคะ5 บาทจ้า น้ำไหมคะ5 บาทจ้า
ทุกกรครับ
อันนี้ mini cos mini cos cos เล็ก cos ใหญ่ จ้าอันนี้ mini cos แล้วก็ cos ใหญ่
เหลือ2มัดครับมัดละ10 บาท
เอาสองกำเลยนะ
2กำสุดท้าย
เดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่น งามค่ะก็สองกำเนาะค่ะ
แต่ว่าหาลืมเด้อเดียว
เอาอันไหน
ในถุงอันถุงละ20 บาทครับผม
คนละผัก
คนละอย่าง
เอาว่าแต่มูนี่เอาน้ำบ่
เสียบด้วยกันครับผม
มันจะแสบคือกันแล้ว
ใส่ตู้เย็นเก็บไว้เป็นอาทิตย์ได้ครับ เป็นผักบ่มียามีหยังครับผม ผักปลูกดินเป็นสลัดคอสครับ
สลัดคือกันนั่นแหละ
เป็นสลัดคอส ลองไปกินเบิ้งครับ
กินสดๆกินแล้วถ่ายดูจ้าเนาะเอาวะ
รอบเมืองครับ20 บาท
เย็นถูกบ่ เย็นๆไม่เอาค่ะ เอาเงินจ่ายลูก20 40 บาท
จ้า
40
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า บาทครับ เรียกอะไรครับ แซ่บทุกถุงครับแซ่บทุกถุง ครับหิ้วไปเลยครับผม ทีมทอนตังให้น้องด้วย ไหนหนู มายายอบตังสวัสดีครับสวัสดีครับกันสวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสูง
สวัสดีครับเร็ว โอ้หนูได้รูปหัวใจนำ สวัสดีครับก่อน
<laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวาน
สวัสดีครับ ครับเร็ว
อันนี้
วันนี้รู้สึกว่าสิเบิด ตะเว้นได้พี่น้อง <laughs> หมดตะวันเลย เดือดสลัด
นี่ขายดีมาก
4ถุงครับผมตลาดใหม่ถือว่าขายดีนะครับ
เป็น FC เด้อ
ครับผม FC สวัสดีครับ <laughs> บ่เคยมาเทื่อเขากำลังมาตลาดนี่มื้อแรก
เคยเห็นน้ำคลิปแหละ
โอ้จ้า
<laughs>
ตัวนี้ก็20บ่
ครับผม
เอาตัวนี้แหละ
ขอบคุณหลายๆครับ20 บาทจ้า
ขายดีบ่
จ้าเบิด
ครับขายดีครับเบิดละ
ได้20
เหลือ2ถุงตะเวนอยู่สูงแห้งมื้อนี้ เป็นอะไร แซ่บบ่ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแต่เป็นเหลือไข่เหลือตะไคร้เด้อพี่น้อง ขึ้นฉ่ายเหลือ2มัด เดี๋ยวก่อนครับ ขึ้นฉ่ายมัดละ10 บาทครับผม
บาทค่ะ
เป็นสลัดครับ อย่าเล่นมีดเด้อลูกเอามาให้ปูให้ปูให้ปูเร็วปูขอเร็ว ให้ปูเร็ว มาให้ปูอย่าเล่นบ่เล่นบ่เล่น สวัสดีครับ
กินกับเมี่ยงอร่อย
อ๋อปลาบ่ทันเบิดง่ายแล้วครับปลาเหลือหลาย ครับ ถุงเดียวสุดท้ายครับผม เอาขึ้นฉ่ายไปนำเนี้ยมัดหนึ่งนะกำผา ไปใส่ยำ เหลือมัดเดียว
เฮ็ดก็ถูกไปเลยล่ะ
<laughs> เบิดจ่อยสลัด ป้าหายป้าแซ่บบ่ ปลาแซ่บบ่ แซ่บแซ่บ ผักข้าวกระเบิดแล้วเด้อพี่น้องเหลือขึ้นฉ่ายมาเดียว ตะไคร่นี่น่าจะไปขายหมื่นพุ่นละคือ
เอาบ่30 บาทเบิด
<laughs> ครับให้เพื่อนนะครับ4 กรัม30 บาท
ตัดใบ
อ๋อตัดให้นะตัดได้ครับตัดได้
ตัดวะเฮ็ดจะได้
จะได้ก็ตัดกันแล้ว ตัดครับ จากได้ยินเพิ่นประกาศแล้วบ่ฮู้ว่ามื้อใด <laughs> ขึ้นฉ่าย10 บาทครับผมเหลือมัดเดียวครับขึ้นฉ่าย หมดพอดีครับผมปิดจ็อบแล้วเบิดแล้วไป ขอบคุณหลายๆครับ
เกลี้ยงตับเลยค่ะ เกลี้ยงเกลี้ยงเลยค่ะ
เกลี้ยงเลยครับผมบ่เหลือเลย
เกลี้ยงแผง
โอ้มาบ่ทันสลัดเนาะ นัดหน้าเด้อครับเด้อนัดหน้ามาซื้อใหม่ ผักสลัดขอบคุณหลายๆครับ เอาเฮาก็ปิดจ็อบเรียบร้อยเด้อครับผมบ่เหลือพอย่างมื้อนี้ คนก็ยังย่างหลายอยู่ เออเนาะ บ่คิดว่า
ตลาดใหม่
ตลาดใหม่สิขายดีบัดนี้ <laughs> ขายดีบางคนพี่น้องเต็มเลย ถ้าเบิ่งวันศุกร์หน้านี่เฮาสิมีผักมาขายหรือบ่เนาะน่าจะมีแหละน่าจะมีอยู่ เดี๋ยววันศุกร์หน้าเฮามาใหม่นะครับผม ขายดีครับคนหลายหลาย ตลาดก็ถือว่าใหญ่เด้อครับผมเป็นตลาดซอยหู้เดียวเลย คนย่างผู้ย่างไปทางพุ่นนะครับ แล้วก็ย่างมาทางพี่ ขายดี ไปเดี๋ยวเฮาก็นั่งทาเนาะจนกว่าจะออกได้เนาะ ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ